ว่าไง สวัสดีนะทุกคน คิดถึงกันไหมเอ่ย เดี๋ยวมันต้องปิดตรงไหนล่ะ ลืมหมดแล้วเนี่ย เราเจอกับตัวใหม่ ตัวใหม่เดินติดประตู เพิ่งรู้แล้วเนี่ย นี่คือผมเอง ผมที่ยังโหลดหน้าเข้าเกมไม่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ขยับตัวนิดนึงกำลังจะวิ่งไปปัน แต่ว่า ผมเห็น hunter แล้วดูเหมือน hunter จะเห็นผมเหมือนกัน วิ่งสิรออะไรเรื่องอะไรจะอยู่ให้เขาตีล่ะจริงมะ ก็ต้องวิ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ skill ตัวนี้เลย คือวิ่งมาแบบเดอดามาก เดอดาแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ้าว เจ็บจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นหลังจากที่ตาแรกผมเจอเขาไป อันนี้เป็นตาที่สองหรือเปล่า ตาที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เจอตัวนี้ แต่ที่แน่ก็คือ มันมูลี่ผมจะตุยเย่เพราะมันเนี่ยแหละ อย่าเข้ามาใช่นะ แล้วก็ขอโทษด้วยนะ คือผมไม่เจอเอมม่าเลย ผมเจอเอมม่าที่เป็น bot แต่ว่าไม่ใช่ hunter ไม่ใช่แจ็คอะ ผมยังทำเรือนี้ไม่ได้ อ้าวหมากัดขา เจ้าหมาหน้ามือทู่อย่ามากัดกันซะนายคิดว่านายเป็นใครให้เจ้าหมา แกทำให้ฉันดูแย่ ไม่ใช่ละ เนี่ยมันแง้มขาผมเห็นเขาเป็น VTuber กันอะแล้วผมก็อยากลอง อยากรู้อยากลองอีกแล้วเราเฮ้ย นี่หมากัดขา อย่าเข้ามานะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะเสียงมันไม่เหมือนเดิมทุกคลิปเลย แล้วก็งงว่าไอ้นี่มันคืออะไร แล้วมันโดนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ที่แน่มันทำให้แข็งจำได้แค่นั้น นั่นแหละ แล้วก็วิ่ง อ้าวมันจะเอ๊ะแต่ว่าเขาตีไม่โดนเขาน่าจะฝึกเล่นละมั้ง แล้วก็พับไม้ไปหนึ่ง step แต่ว่ายังรอดอยู่ ยังรอดอยู่พับอีกอันหนึ่งบอกได้เลยว่าไม้หมด map แน่นอน ใครก็จะเหลือไว้ให้ฮันก็เราพับให้หมดเลย นั่นแหละสิ่งที่ผมจะทำ อย่าเข้ามานะเว้ย บอกไว้ก่อนนะเจ้าฮันหน้ามูทู่ อย่า เราบอกได้เลยว่าวิ่งแบบวิ่งไม่สนใจอะไรแล้ว พับทุกไม้ที่มี แล้วมันก็ยิงผมรู้สึกไม่ดีกับไอ้ยิงยิงนี่เลย แล้วผมต้องโดนแล้วจังหวะนี้ เอื้อนั่นไง นั่นไง ปิดให้หมดอะไม้หมด map ไม่ได้เล่นนานมันเดือดาเข้าใจไหมถ้าเข้าใจคนเดือดาไหม แล้วด้วยความกดข้ามไม้ไอ้ข้ามหน้าต่างแต่ว่ามันไม่ติดนะ ก็เลยเลยมาตรงนี้นะ แล้วก็มาเจอคุณตัวปืน สวัสดีครับคุณมาท่าเจ็บ มันมู่ลี่ผมมาทุกคนยอมได้ไงอ่ะ มันแบบโอ้โห มันยิงอย่างเมามันมาก แล้วก็พับแล้วมันแบบอ้าว ต้องขอบคุณคุณมาท่าจริงๆนะ ไม่งั้นโดนผมแน่เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่ง วิ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะเอาใครเอาผมหรือคุณมาท่าต่อนะ แต่ที่แน่ก็คือเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมก็เลยคิดว่าเขาตามผมมานานแล้วเขาคงเอาคุณมาท่าแหละมั้งผมก็เลยเดินออกไปเลยเว้ย เดินแบบไม่คิดอะไรก็เดินของผมไปที่ไม้ตรงนี้ ตอนแรกหาที่ปั่นแล้วแต่ว่ามันตามผมมาเนี่ยสิผมก็เลยต้องปัดปัดปัดแล้วก็คว่ำแล้วก็ตรงนี้แหละมั้งที่ผมแข็งนะนั่นแหละ แข็งโป๊งเป็นก้อนหินเลย แล้วก็โดนตบตุยเย่ แต่ต้องโชคดีที่ มีโรงของคุณคาวนะ ขอบคุณมากๆคุณคาวคิดอะไรกับผมวะเนี่ยฮะ ไม่หรอกนะ ต้องดีมากๆ แต่ว่าผมเจอคุณคาวตอนไหนผมจำไม่ได้ ต้นเกมหรือเปล่า ผมไม่รู้แต่เขาวาดหน้าผมแล้วอ่ะ ผมก็วิ่งมาหาคุณคาว แต่ว่าคิดว่าไม่ต้องฮิวหรอกมั้งผมก็เลยจะเชื่อมเครื่องไปอีกเครื่องนึง นั่นแหละสิ่งที่ผมทำละ แล้วก็ยืนปั่นกับคุณคาว ก็ตัวปืนเขาล้มไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณคาวไปช่วยไหม หรือไม่ก็ต้องเป็นบาร์เทนเดอร์เพราะว่าผมเจ็บ ผมช่วยไม่ได้หรอกสภาพเนี้ย แต่ที่แน่ไม่เจ็บผมก็น่าจะช่วยใครไม่ได้เหมือนเดิม ผมไม่รู้ skill ตัวใหม่เท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามเข้าใจแล้วกันนะ แล้วคุณขาวดูเหมือนจะไปช่วยเพื่อนแล้ว แล้วก็ทิ้งผมให้ยืนปั่นอยู่ตรงนี้ ใช่ ผมยืนปั่นอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ คุณบาร์เทนเดอร์โดนแล้ว ผมอยากรู้สถานการณ์ตอนนั้นจังเลยอ่ะ ขอเบิ่งหน่อย ตัวปืนกำลังวิ่งไป วิ่งไป แล้วยังไงต่อ ตัวยังเอ้ย ผมอยากได้กวางเรนเดียร์ตรงนั้นน่ะ ผมเคยมีในดีหลัก เอ้ย เขาทำอะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตัวปืนจะรอดหรือไม่ใช่หรือมั่วชวบ ขอส่องหน่อยไหมอ๋อ มันมีเกรดเหรอทุกคน มันมีเกรดของ โอ้โห เป็นพันเลยนะ แล้วก็วางแบะลงไปที่พื้น แล้วตัวปืนก็ร่วง ใช่ ร่วงไปเลย เอายังไงล่ะ ตัวปืนมีคนช่วยไหม บินหรือยังอะ ยังไม่บิน แล้วใครเป็นคนไปช่วยล่ะ ผมจำได้ว่าผมเป็นคนจุดเครื่องนะ แล้วใครช่วย มันถ้ามันวางอย่างนี้ก็คือปิดหน้าต่างใช่ไหมเราก็ไม่สามารถข้ามได้แต่ถ้าตอนนี้มันกำลังขึ้น เราสามารถข้ามได้ใช่ไหมมันปล่อยน้องหมาบล็อกบล็อกแล้ววิ่งเข้าไปกัดบาร์เทนเดอร์แต่ว่าไม่โดนแง้ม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 ขาเรียบร้อย เธอใช่บาร์เทนเดอร์ใช่ไหมผมเรียกถูกใช่ไหม นั่นแหละโดนแง้มขาไปแล้ว อาการเป็นยังไงแล้วมันก็ยิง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 แล้วเพื่อนก็ช่วยกันออกมา ช่วยแล้วก็โดนตบไปแล้วก็มันไม่ได้ช่วยแล้วเพื่อนเราก็บินไปเลยยาฮูแต่ด้วยความที่ว่าผมมาคิดว่า hunter มาตามเพื่อนเว้ย ผมก็เลยยืนรอยืนรอแบบเออกดผิด ยืนรอ เนี่ย ยืนรอ ยืนรอแบบตั้งใจมาก ว่าเมื่อไหร่เพื่อนจะล้ม ก็ รออยู่ก็แบบเตรียมเครื่องแล้ว แต่ว่าแบบหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีก็เลยจุดแม่งเลยละกันเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ผมน่าจะตุยเย่คาตรงนี้ละแล้วตามันแดงมาก ผมเกลียดมากเลยนะเวลาชุกจุกชุกอะไรล่ะ จุกตอนแบบว่า hunter ตาแดงเนี่ยมันแย่มากเลยนะ มันไม่ดีเลย มันรู้สึกแย่ รู้สึกแย่มากๆ เพราะว่ามันสามารถตุยเย่ได้ง่าย ๆ เลยละ และอีกอย่างนะ ผมเล่นตัวปั่น ถึงผมจะมี sprint แต่ก็ มันยิงขนาดนี้แล้วแบบแสงแดงๆตามตัวอย่างนี้ กับตาแดงๆนี่มันต้องรู้สึกยังไงอะฮะ แต่ว่า ผมก็ใกล้ถึงแล้วแล้วแบบมันไม่มีตัวไหนที่มาบล็อกผมได้ แต่ผมก็ซาบซึ้งในน้องคาวนะที่มารับลูกกลมๆให้ผมอะและตอนนี้ก็ออกได้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณนะครับ